สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.2 ทุกคนพบกับครู SomChanis เรียนคณิตกับครูส้มวันนี้ครูส้มจะพาพวกเรามาเรียนรู้กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงกับ EP ที่ 1 แผนภาพจำนวนจริงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสำหรับบทที่ 2 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงนะคะจำนวนจริงในเนื้อหาที่เด็กๆจะได้เรียนประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 4 เรื่องนะคะเรื่องที่ 1 เลยคือจำนวนตรรกยะเรื่องที่ 2 คือจำนวนอตรรกยะเรื่องที่ 3 คือรากที่ 2 และเรื่องที่ 4 คือรากที่ 3 นะคะเด็กๆจะได้เรียนทั้งหมด 4 หัวข้อนี้ด้วยกันค่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมไปดูแผนผังตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะจำนวนจริงค่ะหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า real number real ซึ่งแปลว่าจริงนะคะ real number ก็คือจำนวนจริง ซึ่งเป็นจำนวนที่เด็กๆพบเจออยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะโดยจำนวนจริงค่ะจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะจำนวนตรรกยะในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rational number นะคะแต่ถ้าเป็นจำนวนอตรรกยะเราเรียกว่า irrational number นะคะคราวนี้ค่ะเด็กๆในส่วนที่หนูจะได้เรียนกันนะคะคือเรื่องจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือเศษส่วนค่ะ fraction จำนวนเต็มค่ะ integer แล้วก็ทศนิยมค่ะ decimal นะคะคราวนี้เด็กๆมาดูรายละเอียดด้านในกันค่ะจำนวนตรรกยะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มเศษส่วนจำนวนเต็มและทศนิยมนะคะดังนั้นในส่วนของเศษส่วนเวลาเราเขียนอยู่ในรูป a ส่วน b นะคะสังเกต a และ b จะต้องเป็น integer หรือจำนวนเต็มค่ะซึ่งจำนวนเต็มตัวนี้จะต้องห้าม b เป็น0เด็ดขาดนั่นก็คือตัวส่วนห้ามเป็น0นะคะต่อไปค่ะจำนวนเต็มหรือ integer ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือกลุ่มของจำนวนเต็มลบค่ะหรือ negative integer จำนวนเต็ม0ค่ะ zero และจำนวนเต็มบวกค่ะหรือ positive integer นะคะดังนั้นเด็กๆรู้แล้วนะคะจำนวนเต็มแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันเต็มลบเต็มบวกและเต็ม0เต็มลบเช่นใครบ้างนะคะลบ1ลบ2ลบ3เต็มบวกเช่นใครบ้าง1 2 3ไล่ไปเรื่อยๆเต็ม0มีใครบ้างมีคนเดียวค่ะนั่นก็คือ0นั่นเองนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือทศนิยมหรือ decimal decimal นะคะ เมื่อไหร่ถึงจะบอกว่าเขาเป็นตรรกยะ นั่นก็คือเขาจะต้องสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้นั่นเอง ซึ่งทศนิยมที่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เราแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกครูส้มขอเรียกว่าทศนิยมรู้จบละกัน หรือ terminating decimal นะคะ รู้จบหมายความว่ายังไง เช่นครูส้มเขียน 3.25 จบแล้วค่ะ เราสามารถเขียน 3.25 เนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ นั่นก็คือ 325 ส่วน 100 นั่นเอง เพราะเราเห็นแล้วว่ามีทศนิยม 2 ตำแหน่ง ส่วนก็จะเป็น 100 นะคะ แบบนี้ครูส้มจะเรียกว่าทศนิยมรู้จบ ต่อไปคือทศนิยมซ้ำนะคะ หรือ repeating decimal เนี่ย หมายความว่ามันต้องมีหน้าตาซ้ำๆ เห็นเป็นแพทเทิร์น เช่นครูส้มมี 0.33333 ไปเรื่อยๆ หรือเราเรียกว่า 0.3 3 ซ้ำนั่นเอง ตัวแบบนี้ล่ะค่ะ เราสามารถเขียนเขาอยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะครูส้มแอบบอกไว้ก่อนเลย ตัวนี้แปลงร่างได้เป็น3ส่วน9นั่นเอง เดี๋ยวรายละเอียดด้านในเราค่อยไปเรียนรู้กันต่อนะคะ ค่ะ ส่วนต่อไปก็คือจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะนะคะ หรือ irrational number ให้เด็กๆรู้ไว้ก่อนเลยค่ะว่าจำนวนพวกนี้ได้แก่ใครบ้าง นั่นก็คือตัวแรกเลยค่ะ พาย เด็กๆเห็นสัญลักษณ์พายตัวนี้บอกทันทีเลยว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ เห็นรากที่ถอดไม่ได้นะคะ ราก เช่นครูส้มมีรากที่2ของ 2 เด็กๆคะ มีใครหน้าตาเหมือนกันคูณกันได้2มีไหมเอ่ย คำตอบก็คือไม่มี ดังนั้นรากที่ถอดไม่ได้จึงเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ แต่ถ้าเกิดครูส้มมี square root หรือรากที่2ของ4 มันถอดได้ค่ะ คือ 2 ซึ่ง 2 จัดอยู่ในกรุ๊ปไหนคะเด็กๆ 2 ของเราจะจัดอยู่ในกรุ๊ปของจำนวนเต็ม และเป็นเต็มบวกด้วย แบบนี้เราก็จะเรียกเขาว่าเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรูท4เป็นจำนวนตรรกยะนะคะ และสุดท้ายทศนิยมไม่ซ้ำ เช่นครูส้มมองไม่เห็นแพทเทิร์นของการซ้ำเลย 1.15 115 1115 ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ เราไม่เห็นแพทเทิร์นของการซ้ำ ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปสัญลักษณ์แบบนั้นได้ เราจึงไม่จัดเขาเป็นจำนวนตรรกยะ จึงจัดจำนวนแบบนี้ที่เป็นทศนิยมไม่ซ้ำนะคะ ไม่เห็นแพทเทิร์นว่าเป็นจำนวนอตรรกยะนั่นเอง หรือ irrational number ค่ะ ค่ะ จากความรู้ทั้งหมดแผนภาพจำนวนจริง เรื่องราวเหล่านี้เราจะได้เรียนกันต่อไปนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมไปทำแบบทดสอบก่อนเรียน วัดความรู้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่2กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย